พี่น้องทางบ้านโนนแดงก็ส่งข่าวมาว่าตะไคร้กำลังงาม ฉันก็เลยว่าจิไปขอเขามาทำพันธุ์จักหน่อย พันธุ์ตะไคร้งามจากบ้านโนนแดง เช้านี้ก็รีบไปกันแต่เช้า เพราะว่าสิทันแดดไม่ร้อนเนาะ อากาศก็กำลังดี บรรยากาศก็กำลังดี ช่วงนี้เป็นกำลังเข้าสู่หน้าร้อน ดอกไม้หลายๆ อย่างก็บานสวยงาม บรรยากาศโนนแดงบ้านเองเป็นแบบนี้แหละจ้า เผื่อใครคิดถึงบ้านเนาะ มาถึงสวนเขาแล้วจ้ะ อันนี้เป็นสวนของน้าชายฉัน ที่ว่าจะไปขุดตะไคร้ มาแล้วก็เล็งเลย แกบอกว่าให้เอากอแรกนั่นเด้อว่ะ ลำเลยแล้ว กะเชิงจิขุดยากจักหน่อยเนี่ย ตามกำลังฉันนั่นแหละ นั่งขุดยากก็ยืนขุดเด้แก หาวิธีเอาจนได้แหละเนาะ ก็ย้อนเองมาขอของเขานั่นเด้ ทำยังไงจิได้ก็ต้องเอาให้ได้เด้ พอได้แล้วก็เดินกลับบ้าน ถึงแล้วจ้า คลิปต่อไปจะเป็นคลิปปลูกตะไคร้เด้อจ้า ฝากติดตามดา